One News ตรงไปตรงมา
วันนี้มีข่าวดีนะครับเมื่อซุปตาอย่างชมพู่อารยาเอฮาเกตและไฮโซหนุ่มน็อตวิสรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์จัดงานมั่นอย่างยิ่งใหญ่อลังการนะครับรวมถึงสินสอดนั้นมูลค่ากว่า108ล้านบาทครับ ไฮโซหนุ่มน็อตวิสรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์ได้จัดขบวนขันหมากอลังการนะครับเดินทางถึงโรงแรมเพนินซูล่าแบงคอกด้วยรถเบนซ์ S310 คันหอบสินสอดมูลค่า108ล้านบาทแหวนเพชร8กะรัตนะครับสร้อยคอเพชรต่างหู14กะรัต เงินสดและที่ดิน3แปลงราคา60ล้านบาทมาสู่ขอมั่นหมายซุปตาสาวชมพู่อารยาเอฮาเกตเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ ด้านของเจ้าสาวนะครับชมพู่ปรากฏกายในชุดเดรสสีขาวผ้าลูกไม้ปักเลื่อมและมุกทั้งตัวเมื่อถึงฤกษ์ดีเวลา 9:39 น.จึงเข้าสู่พิธีการซึ่งมีคุณม้าอ่อนนภาเป็นเท่าแก่ฝ่ายหญิงและลุงเจ้าบ่าวเสรีตันชูเกียรติเป็นเท่าแก่ฝ่ายชายจากนั้นเจ้าบ่าวจึงสวมแหวนมั่น 8.8 กะรัตให้แก่เจ้าสาวนะครับจากนั้นเวลา 10 นาฬิกาเป็นพิธียกน้ำชารับไหว้ตามแบบธรรมเนียมจีนตามด้วยพิธีหลั่งน้ำพระพุทธมนต์และปราสาทพรซึ่งมีคุณแม่เจ้าบ่าวและคุณแม่เจ้าสาวเป็นประธานสวมมงคลพร้อมกับเจิมหน้าผากนะครับส่วนพิธีฉลองมงคลสมรสของทั้งคู่นั้นจะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในวันอาทิตย์ที่ 10 พฤษภาคมนี้ที่โรงแรมพลาซ่าแอทธินีครับ
One News ตรงไปตรงมา